ภาษาอังกฤษได้ไหมครับ
อะไรนะ
ภาษาอังกฤษได้ไหม
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษได้ไหมคะ
วันนี้นะครับ คนมีภูมิยังไม่เท่าคนมีเธอครับ
พี่ไบร์ทคะ
ของขวัญ
ของฝัน
รับปริญญา
รับปริญญา โอ้เกินเกิน
ให้เป็นความลับของเรา
ของขวัญ
ของฝัน
รับปริญญา
โอ้เกินเกิน
ให้เป็นความลับของเราสองคน
ให้เป็นความลับของเราสองคน